เรื่องเล่าผีผีตอน นางเสือ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกๆท่านที่ติดตามผ่านช่องเล่าเรื่องผีผี ที่นำเอาเรื่องเกี่ยวกับวิญญาณและอาถรรพ์ต่างๆมาเล่าสู่กันฟัง มาติดตามความลี้ลับของอาถรรพ์ วิญญาณของเสือตัวหนึ่ง ที่ถูกนายพราน ฆ่าตาย ด้วยความอาฆาตและพยาบาทกับพราน จึงได้มาล้างแค้น แต่กลับถูกพรานยิงตาย ความแค้นวิญญาณจึงไปสิงร่างเด็กน้อยผู้เคราะห์ร้ายแทน มาติดตามเรื่องจะเกิดขึ้น ในเรื่องนางเสือ จากปลายปากกาของเล่าเรื่องผีผีกัน ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งมีชื่อว่าดงเสือ เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่ติดกับพรมแดน มีแม่น้ำสาละวินเป็นเขตแดน ในหมู่บ้านมีพรานอุ่นเป็นพรานป่าที่เก่งในเรื่องล่าสัตว์มาก โดยเฉพาะ สัตว์ดุร้ายอย่างเสือโดนแกฆ่ามาหลายตัว มีครั้งหนึ่งได้ไปพบเสือสองตัวที่เป็นคู่รักกัน และแกก็ได้ฆ่าเสือตัวเมียได้ ในวันนั้น ส่วนตัวผู้รอดไป ทราบทีหลัง เสือที่ยิงนั้นเป็นเสือแม่ลูกอ่อน จึงทำให้พรานอุ่นไม่สบายใจ เพราะลูกเสือที่กำลังเล็กๆโอกาสรอดมีน้อยมาก เพราะขาดนมจากแม่ และอีกอย่าง เสือตัวผู้ที่รอดไป มันคงจะแค้นตนเป็นแน่ที่ฆ่าคู่รักของแก เพื่อความปลอดภัยพรานอุ่นจึงได้ออกติดตามเสือตัวผู้ และจะต้องหาให้เจอถ้าไม่งั้นมันจะกลับมาล้างแค้นตนแน่แท้ และอีกอย่างพรานอุ่นแกก็มีเมียท้องแก่ใกล้จะคลอดเหมือนกัน จึงมีความกังวล สำหรับแกในเรื่องนี้ จึงจะต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลม และอีกหลายวันต่อมานางทองสุขเมียสาวของพรานอุ่นก็ปวดท้องคลอด พรานอุ่นต้องรีบไปตามยายแม้นหมอตำแยมาช่วยทำคลอด และเวลาเดียวกันที่ชาวบ้านเห็นเสือตัวหนึ่งวนเวียนอยู่ใกล้บ้านของพรานอุ่น จึงตะโกนบอกเพื่อนบ้านให้ระวังอันตรายจากเสือตัวนี้ ชาวบ้านตะโกนว่าเสือเสือไปทางบ้านพรานอุ่นแล้ว จะทำอย่างไรดีล่ะเมียแกก็ท้องใกล้จะคลอด แล้วจะเกิดอะไรขึ้น และในช่วงที่ทองสุกกำลังปวดท้องคลอดจึงบอกสามีพรานอุ่นก็รีบไปตามยายแม้นหมอตำแยประจำหมู่บ้าน ยายแม้นเร็วๆเมียข้ากำลังปวดท้องคลอดแล้ว ยายแม้นก็บอกไปว่า รอเดี๋ยวข้าจะเก็บของที่จะใช้ทำคลอดก่อน ที่บ้านของพรานอุ่นในขณะนั้นมีเสือตัวหนึ่ง ที่ขึ้นบ้าน อยู่นั้น ทองสุกเห็นเสือยิ่งตกใจใหญ่ เป็นห่วงลูกในท้องจะได้รับอันตราย นางจึงไล่เสือตัวนั้นแต่ช้ากว่าเสือ เสือกระโดดกัดนางทันที ในช่วงนั้นก็เป็นเวลาที่เด็กน้อยคลอดออกมา จังหวะพรานอุ่นก็มาถึง เห็นเหตุการณ์ที่เสือกำลัง จะทำร้ายเด็กอีกคนจึงได้ยิงเสือตัวนั้นตาย ก่อนตายวิญญาณเสือตัวนั้นก็ได้เข้าไปสิงร่างเด็กน้อย ตั้งแต่วันนั้นมาพรานอุ่น ก็แค้นเสือตัวนี้มาออกตามหาสิ่งที่จะมาล้างอาถรรพ์ เสือที่สิงลูกสาวตน ทุกครั้งที่มีโอกาสแกก็จะตามหากิจเงินเพื่อมาล้างอาถรรพ์ให้กับลูกสาว แต่ก็หามานานแล้วยังไม่พบจนลูกสาวโต แล้ว ถ้าไม่สามารถนำกิจเงินมาล้างอาถรรพ์ ให้กับลูกสาว ลูกสาวก็จะกลายเป็นเสือเมื่ออายุครบ20 ปี พรานอุ่นแกเหลือลูกเล็กๆซึ่งเป็นเด็กหญิงที่คลอดจาก ทองสุขเมียรักของตน และก็รอดตายจากเสือตัวนั้นมา จึงทำให้แก รักลูกสาวคนนี้มา จึงต้องหาวิธีทุกอย่างเพื่อจะช่วย ให้ลูกได้พ้นจากอาถรรพ์ แกสงสารลูกสาวของแกต้องมากำพร้าตั้งแต่เล็กๆยังไม่เห็นหน้าแม่ของตนเลย ดังนั้น พรานอุ่นจึงไม่ได้สนใจหญิงอื่นใด ก็ได้อยู่กับลูกสาว ของตนเองมาจนถึงทุกวันนี้ และสิ่งเดียว ที่เขาตามหาเพื่อจะมาล้างอาถรรพ์นั้น มีความลับหนึ่งที่ไม่เคยบอกใครรู้ วันหนึ่งพรานอุ่นได้ออก ตามหา กิจเงิน แล้วอยู่ๆแกก็ได้ยินเสียงปืนยิงกันสนั่น ไปทั้งป่า นานพอสมควรจนกว่าเสียงปืนจะเงียบสงบ พรานอุ่นก็ ออกไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็ไปพบร่างผู้เสียชีวิตไม่ทราบว่ามาจากไหน ประมาณ10 กว่าคน ได้เสียชีวิตไป แล้วก็ไปเจอชายหนุ่ม คนหนึ่ง ดูแล้ว ยังมีชีวิตอยู่ ก็เลยได้ช่วยไว้ แล้วก็ได้นำมาบ้าน เช้าของวันหนึ่งธงลบรู้สึกตัว แล้วก็ มองหาว่าตนนั้น อยู่ที่ไหน หรือว่าตายไปแล้วเพราะตอนที่เกิดการปะทะกัน ตนรู้สึกได้ว่าตนถูกยิง แล้วก็สลบไป สายตากวาดไป ทั่วบ้าน ภาพหนึ่ง ก็ขึ้นมาลางๆเป็นหญิงสาวนั่งอยู่ ข้างๆตน พอจะขยับตัวหญิงสาวก็บอกว่า พี่อย่าเพิ่งขยับเดี๋ยวแผลจะเปิดอีก ดีนะที่ลูกปืนไม่ฝังข้างในไม่งั้นคงช่วยไม่ได้ หญิงสาวบอกชายหนุ่ม ชายหนุ่มก็ นึกขึ้นมา จากเหตุการณ์ปะทะกับกลุ่มผู้ลักลอบขนของผิดกฎหมายข้ามชายแดน จึงได้มีการต่อสู้ ตนเอง พลาดไปโดนยิงเข้า แล้วก็มารู้สึกตัว อีกทีก็มาอยู่บ้านหลังนี้เสียแล้ว จึงถามว่าที่นี่ชื่อหมู่บ้านอะไร หญิงสาวตอบเป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยงเล็กๆอยู่ติดกับชายแดน วันนั้นพ่อออกไป ล่าสัตว์ เลยไปเจอข้าวเห็นได้รับบาดเจ็บพ่อก็ช่วยเอาไว้ คุณกินยา สมุนไพรก่อนมะปรางต้มให้กำลังร้อนๆอยู่ หญิงสาวนางนี้มีชื่อว่ามะปราง เพราะเธอเป็นคนบอกเอง แล้วชายหนุ่มก็ถามว่า พ่อของมะปรางไปไหนล่ะไม่เห็น พ่อไม่อยู่หรอก พ่อจะต้องนำทางให้กับคนกรุง เขาจ้างพ่อนำทางเข้าป่าแห่งหนึ่งซึ่งมันอันตรายมาก มะปรางห้ามพ่อแล้ว พ่อก็ไม่ฟังไม่รู้จะ ห้ามได้อย่างไรเป็นห่วงพ่อมาก เคยเห็นคนกรุงเขาบอกว่าจะไปล่าเสือหรือว่า อะไรนี่แหละ ชายหนุ่มมองไปรอบๆกระท่อม ก็ไม่เห็นมีใครอีกก็ถามไปว่าแล้วแม่ของมะปรางล่ะ หญิงสาวก้มหน้าตอบ โดยไม่มองชายหนุ่มเลย แม่เสียไปนานแล้วตั้งแต่มะปรางยังเล็กๆพ่อบอกว่าแม่ถูกเสือกัด ตอนที่กำลังคลอดมะปราง หญิงสาวพูดเหมือนจะมีเสียงสะอื้นในลำคอ แต่ ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นแม่แม้แต่ลูกก็ไม่เคยเห็น ชายหนุ่มรีบพูดตัดไปว่าขอโทษทีที่ถาม กลัวเธอจะยิ่งเสียใจ เธอตอบว่าไม่เป็นไร เธอยังเล่าต่อไปว่าพ่อเสียใจมาก ที่ต้องมาเสียแม่ไป พ่อแค้นเสือตัวนั้น ออกตามล่าจนทุกวันนี้ ยิ่งมีใครว่าจ้าง พ่อก็จะรับปากไปทันที การเข้าป่าครั้งนี้ก็เช่นกันเป้าหมายหลักของพรานอุ่นก็คือการตามหากิจเงิน แล้วอยู่ๆคนในกลุ่มก็บอกว่าเสือเสือมีเสือตัวใหญ่มากยืนขวางทางที่ชุดพรานอุ่นนำทาง กลุ่มของ พรานอุ่น คนหนึ่งก็ได้ยิงเสือไปหลายนัด แต่หาโดนเสือมา แถมยังถูกเสือทำร้ายได้รับบาดเจ็บไปถึง2 คนจึงต้องช่วยกันหา ยามารักษา จึงทำให้การเดินทางช้าไป จึงต้องหาที่พักค้างคืน ต้องหาที่เหมาะเพราะว่าเสือตัวที่ทำร้ายคน ของพ่อเลี้ยงประจักษ์ ทั้งสองอาการสาหัสไม่น้อยต้องหาที่พักให้พ้นถิ่นเสือตัวนี้ พรานอุ่นจึงหาที่ปลอดภัย คืนนั้นกลุ่มของพ่อเลี้ยงประจักษ์ได้พักเอาแรงไปด้วย พงลบกับมะปางกำลังจะทานข้าวเย็นกัน มะปางตำน้ำพริกปลาย่างกับแกงหน่อไม้ มะปางถามชายหนุ่มว่าแผลเป็นไงบ้างยังเจ็บแผลอยู่ไหม ชายหนุ่มก็บอกว่ารู้สึกดีขึ้นแล้วได้สมุนไพรดีจึงทำให้แผลหายเร็ว มะปางบอกกับชายหนุ่ม ว่าอีก 2-3 วันคงหายสนิท และจะต้องระวังเรื่องแผลอย่าให้อะไรโดน เดี๋ยวจะเกิดอักเสบอีก มะปางเป็น หญิงสาวชาวเขาแต่มีผิวขาวรูปร่างสวยงามถือว่าเป็นนางแบบได้เลยทีเดียว แต่เจอในเมืองก็คิดว่าเป็นสาวในเมืองแน่ แต่นี่มันอยู่ในป่า ก็เลยแปลกใจว่าหญิงสาวทำไมมีผิวพรรณที่ผ่องพรรณแบบนี้หน้าตาสดสวย วันต่อมามะปางก็ชวนพงลบไป ที่บ้านผู้ใหญ่บ้าน เพราะมีเด็กๆมาเรียนหนังสือเพราะลูกสาวผู้ใหญ่บ้านแกจบครูมา แล้วก็กลับมาสอนเด็กๆที่หมู่บ้าน ไม่ได้ไปเป็นครูที่ในเมือง ดังนั้น ศศิกับมะปาง จึง มาอยู่บ้าน เพื่อช่วยดูแลคนในหมู่บ้านคนหนึ่งเป็นพยาบาลอีกคนหนึ่งเป็นครู ก็จึงได้มาพัฒนา ให้หมู่บ้านตนเอง เรื่องจะเป็นอย่างไร เรามาติดตามชีวิตของมะปาง ที่ ใกล้อายุจะครบ20ว่าเหตุการณ์จะเกิดอะไรขึ้น พรานอุ่นจะหากิจเงินเจอหรือไม่ เพื่อที่จะมาล้างอาถรรพ์ให้กับมะปราง มะปรางก็อายุจะใกล้20ถ้าไม่ได้กิจเงิน มะปรางจะต้องเป็นเสือตลอดชีวิตหรือไม่นั้นเรามาติดตามกันในตอน2นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณในการเข้ามารับฟังช่องเรื่องเล่าผีผีที่นำเรื่องเล่าเกี่ยวกับวิญญาณอาถรรพ์มาเล่าสู่กันฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดรูปกระดิ่ง เพื่อที่จะได้รับคลิปใหม่ๆกันและอย่าลืมกดติดตามช่องกันด้วยนะครับสวัสดีทุกท่าน